ครูไอ้กระดำมากระดำตามกันว่าครูไอ้กระดำออกแก้วเออตาตามกันกระดำตามกัน
รำตามกัน
ตามกัน
รำตามกัน ว่าครูไอ้ก็น้องเออก็รำรำน้องเออตามกัน
ครูไอ้กระดำมากระดำตามกันครูไอ้กระดำแก้วเออตาตามกันกระดำตามกัน
ถ้าแม่ลายยายขนม
แม่ลายยายขนม
ยายยกน้องเอ้ยเป็นยายยกให้เป็นตาเครือว่า
ยายกให้เป็นไอ้เป็นเครือวันยายกให้เป็นแก้วเออตาเครือวันให้เป็นเครือวัน
ในตาเรามันจับจันน้อง
เราจับใจ
โอ้ยเราอกจัน
อย่างรำเป็นเราทอง
ลอยลงลอยแรงแก้วกัน
ใจเอ้ยลอยลงลงเล่นในใจเอ้ยลองมาลองไป
ฟังแม่น้ำพระคงคา
แม่น้ำแม่น้ำคงคาฟังแม่น้ำแก้วเกือพระคงคาแม่น้ำคงคา
รักกันซ้อนรำ
รักกันซ้อนรำ
ลงเดซ้อนรำในครัวให้การำแก้วกายเทียมมา
ครูให้กระดำกระดำเทียมมาครู
เออคนตรงนี้ลงมาได้
ว่าครูไอ้น้องเออคารำครูไอ้คารำตาคมเวีย
ครูให้กระดำกระดำคงเวียนครูให้อย่างเจ้ากระเทียมกระเทียมปาตานอย่างเจ้ากระเทียมออกแก้วมาปาตานกระเทียมปาตาน
จันนีเวอร์นุ เดจันนีเวอร์นุพระพุทธเจ้าพุทธเจ้า
เอ้ยกระเทียมนี่น้องเอ้ยเอ้ยนุชพุทธเจ้าพุทธเจ้ามา
ตัวฉันนี้พี่เออน้องกลาง
ลง
ตัวฉันนี้นางนุ่งรางพระรามเออจะกลางจะกลางสมุทร
เอ้ยกระเทียมนี่นางหลงกาพระรามจากกามโดยจากกามสมุทร
แล่นในสูงสุด
เออลำเล่นในสูงสุดน้องนา
เออลำเล่นสูงสุดเรียกว่ายาครุฑยาครุดร้อน
เออกระดำเล่นและคือนายทุ่งทุกอยากพุทธอยากพุทธร้อนมา
โอ้คุณเลี้ยวให้นาตลอด
ครุฑเดียวเห็นนา
เริ่มลาปีตา
กุดเที่ยวก็ไปนาตลอดเออมันนาธรรมดาปีตา
พระยาครูเฮ้ยหนอลูกยาครู
อันนี้การทำครุฑนี่มันมีลักษณ การทำตามรูปแบบ
มันมีข้อบัญญัตินะดินะ
มีก็บัญญัติมีก็เรียกว่าเป็นสเต็ปในการทำ
มัน เรานี่วันทำไม่ได้
ไม่ทำได้พี่กรุดวนกรุดพ่อกรุด
กลุ่มวนทำไม่ได้ไม่กลุ่มนี้ไม่ความหมายอยู่กับข้าราชการพี่
อยู่ที่หน้า
ข้าราชการจันผู้ใหญ่พี่
เอออยู่ที่หน้าท่านอยู่หน้าบัลลังก์ได้เป็นวัน
ก็เส้นอะไรกินแม่ไอ้มีพี่มัน
โอ
ที่งานโรงครูนี่พี่น้องครับกูดกดได้อะไรกินอย่างนี้กับข้าวกับปลานี่หมากนักนะ
้ <laughs>
ไม่ความว่า เลยว่าเจ้านี่กล้ามู่เจ้าเอ้ย
เออ
แหม เสร็จแล้วครับ เก่ง
เก่ง
เก่งตรง
เออ
เก่งเลยว่าดูเลย
เออมันแหละไก่ต้ม
เออ
ไก่ต้ม
มีลูกไข่เค็มด้วย
เออแกงหน่อไม้หัวเจ้า
น้องไม้นี่ผีไม่กินน้องเหรอ
rồi
ผีแก๊สผีไม่ลูกเขา
การเราที่เป็นแกงเลยหัวเจ้า
อืม
กินกันไม่
ว่าเมื่อตีทิพร้องมาอะไรตังเรีย
นี่ตำกรุด
ตั้มกรุดกัน
ถ้าเทปในการตำกรุดนี่ก็ว่ามันมีสามขั้นตอน
คือห้ามกันตอน
อ่า
อันที่หนึ่ง
สามโจ้ก็อย่าสามโจ้
สามจอ
อ่า
จอที่หนึ่ง
ช่ออะไร
โจ้จีก
ช่อจี
อ่าโจ้จีก้าโจ้จีก้าจีก้า
จีอะไรเกม
นี่ถ้าที่เคยได้มาเดียวความว่าเด็กเจ้า
ก็ได้ ตอนนี้ก็ไม่เว้ยรอยเว้ย
แต่ไม่นำจุ่มเหรอ
ตามหมดเลย
เออ
อ่าโจ้ที่หนึ่งก็คือโจ้จีก
จอจี้
อ่าโจ้ที่สอง
จอได้เรา
โจ้เจ๊ง
เจ๊งนี้
ไม่อันนั้นแบบนั้นโจ้ไม่อยากโจ้เจ๊งมันไม่อยากโจ้เจ๊ง
ไม่ก็ไม่จ่ายดิมึงมึง
อันเกลือจังอันเกลือจังอัน
มึงทำไมก้าวเฉยนะคำหวายเจ๊งนะ
เจ๊งด้วยตา
เจ๊งคำหวายเจ๊งทำไมก็มาต้องเอาเปลือกออก
หืม
เอา
อ่าเลยไปเจ๊งตาก็บอกมันต้องพลิกตา
แต่ใจก็ต้มก็อยากปอก
อ่ะ
ใจก็ต้มมันหลักก็ต้มเคยก็ไม่อยากเจ๊ง
แล้วก็โปกเลยเคย
เออปอกแต่ถ้าเอาเปลือกออกมันต้องเป็นเจ๊ง
ไม่เลย เจ๊ง
ไม่จู
อ่ะโจ้ที่สองคือโจ้เจ๊ง
จอเจ๊ง
ช่อเจ๊
อ่าเจ๊งตามาเออเจ๊งตา
ตามก็ตาม
เออ
ทำด้วยจอที่ตาม
โจ้ตามคือโจ้จุ๊บ
จุ๊บจุ๊บอย
จุ๊บปาก
โอ้
อ่า จีกเจ๊งจุ๊บ
ในอีเจมน้องกับน้องแก๊บจุ๊บเลย ไอ้ไอ้ไม่ใช่ปัญหา
ไปดูตายนั่นนั่น
นึกว่าพี่หำเลยเดี๋ยว
หาย
เจ้าปนไปจุ๊บว่าปลูกเพกับจริงนึง
มึงอยาก
เออ
มึงอยากปรุงว่าหน้าเลยเจม
เอาตั้ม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 จีกเก่งจุ๊บ
นี่ครูเพื่อนที่มามาตามคุณพี่น้องเนาะนี่เป็นครูเลยครับ
เออกลุ่มเพื่อนไม่ขายโตตั้ม
นี่เป็นครูอยู่จากวัดไรครับ
ตั้มจริงตั้ม
อ๋อนานาคร
ชุมพร แก่กันเล่นชุมพรนะพร
โยโยนี่ครูเป้นี่กาครู
นี่กูเทพ
ครูเซฟ
อืมกูเทพอยู่มาแต่เป็นบุรีนุ
นี่ ครูไรก็
กูเซฟ
ไม่ความว่าแก๊สไว้ในในในตู้
มา
โอ้นะ
คนละเซฟกัน
พี่น้องนี่ครูนี่นี่นี่คุณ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 
คุณครู
อ่าคุณครู
ไล่คุณไม่ยอมพูด
ผ้าอันไปตานุพี่น้องอันไปตานุผ้าอังจัง
อืม
อ่าฮะฮะเนี่ย
อังอังทีนี้ไม่เต่าเลยว่าตัวไปตั้งยิ่งตีโดด
เออ ไอ้เนี่ยอย่าเรา
มันพลื้แต่อังโยมันพลื้เรา
มันพลื้ได้แล้วเราเลย
อ่ะมึงอย่าเราไว้ไว้ยี่สิบมึงอย่าเรานะ
ว่าก็ไปตั้งยิ่งตีโดดซึ่งเส้นตายาย
อ่าถึงมันพลื้
ก็ว่าก็คือว่า
ความกล้ามาปีนี้
อัง อืม
เวลาการ อ่าไอ้ได้
เออ
ไม่ความหวังไม่ได้มาเคยดีโตของผมได้
อืม
นะครับเพราะไม่ผมเร่งเลย
เอาจีเก่งจุ๊บ สามสี่
เมเต่านี่มึงจะต้องมาเลือดออกปากแล้ว ใต้ไปนะครับใต้รู้ไปใต้รู้ไปที่ต้องน้ำจากที่กรองอย่างไรเลย ทำรูปโนเอยารูปนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเที่ยงเปล่าอยู่
นี่มันนี่กินเปล่าเลย
ทำรูปเปียยากรูด
ทำรูปยารูป
ตรงนี้เลยรูปพระยากรูดยากรูด
เฮ้ยทำรูปยาครุนลงยึดเอานางเอานางนางกา
เที่ยวนา
เมื่อแล้วก็เจียวเอาหน้ากายผ่ารอนทุดาวทุดาวเวีย
ฮานุมาน ทำรูปนี้ฮนุมาน ทำรูปฮนุมานทายานไปโป้ไปโป้โลกา
ทำเป็นรูปยาหนุมานทายานไปโป้โป้กรุงหลงกา
ทำรูป
ดาวเทพเท
เทวา
วา
ที่แต่มาแต่มาชักรถ
เมื่อเราทำรูปกระดาวเทพเทวาดาวกี่เทมากี่เทมาจากรถ
ไงล่ะรูปนางมัทรี
นางมัทรี กับข้าทองนาง
อาเจ้าเลย
นั่นน่ะ
เจ้าเอออย่างเนี้ยเนี้ยผีเจ้าเออ
ไม่ความหวานนะไม่เด็กเล็กดูรายยิ่งไม่ใจบางเกิน
ถูก
ดูรายใจปีเลยน้องเออ
อ่า
ทำยิ่งเป็นยิ่งทำใจเป็นใจทำหัวเป็นหัวทำควายเป็นควาย
ถูกต้อง
นี่นางมัทรีนี่เราเป็นผู้หญิง
เป็นผู้ยิ่งไม่ความหวานพ้นลามากหลากหมายแต่ว่าประเวทไอ้
เออ
จันทอน
เฮ้ยเฮ้ย
หนูของตานู่
มึงมึงต่อมั่งต่อมั่งไว้กับตัวยี่สิบมันเย็น เอาไว้ดูผมนะ
ทำเป็นผู้หญิงพี่นะ
แค่
ทำรูปนี่แหละนางมัทรี
เออทำรูปนี้และนางมัทรี
นางมัทรี
มัทรี
นางสามีเข้าวง
เมื่อละโลกนี้ได้นางมัทรีเดินตามสามีกาวเข้าวงกอด
อายืนที่หนอดาว
ฤาษีนาบอ
ลีลาจะเข้าโลกจะเข้าอาโซ
อยู่ที่พระดาบทลีลาจะก้าวก้าวอาโก
สีมุมปราสาท
เออสีมุมปราสาท
ทำข้าว ตาโนปลาตา
ปราสาท
ที่มุมปลาตาวาดไว้ให้เป็นหนอหน้าพลุ
เออที่มุมยอดปราสาทวาดไว้เป็นเอ้ยน้าพรหม
โอ้ตรงนี้ปลาตา ที่มุมปลาตาวาดไว้ให้เป็นให้เป็นหน้าพลุ
เออที่มุมยอดปราสาทวาดไว้เป็นเลยเป็นหน้าพรหม
โอ้ยฉันนี่ตอนกลม ฉันนี่ตอนกลมเรียกองนาลายนาลายนา
และตัวฉันนี่ละบ่าเออต้นกลมยังคงหนาได้นาได้นาซ้อน
ฉันมีพี่เออบว
เออฉันนี่น้องเออ
รามจะวางจะวางต้นเปิด
ตัวฉันนี่และพระบวร